ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ กับ SteveKung นะ วันนี้อยู่กันใน Minecraft Snapshot ของ ยี่สิบเอ็ด ดับเบิลยู ศูนย์ ห้า เอ กันแล้วนะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับ ตอนนี้มีของตกแต่งของ Lush Cave มาแล้วนะครับ แต่ตัวถ้ำจริงๆเนี่ยยังไม่มานะ ไอ้พวกเนี้ยตกแต่งเอง เอาละก่อนที่เราจะเริ่มกันนะ ก็ฝากกดไลค์ให้กับคลิปนี้กันด้วยครับผม โอเคจะเป็นไงไปชมกันเลยครับ <laughs> ขำหน้าตัวเองว่ะ บล็อกใหม่ที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือมันจะเป็นเพียงแค่บล็อกตกแต่งนะ ความสามารถยังจะไม่ค่อยมีอะไรมากเนาะ โอเคมาเริ่มกันที่ต้นแรกเลยดีกว่านะครับเจ้าต้นนี้มีชื่อว่า azalea นะครับ มันจะมีทั้งแบบไม่มีดอกกับมีดอก อันนี้จะเป็น flowering azalea ลักษณะของมันก็เป็นประมาณนี้เนาะ เป็นพุ่มไม้หนาๆนะครับ นี่ สวยงามฮะ แล้วก็ยังมีใบไม้ของ azalea ด้วยนะครับ มีทั้งแบบมีดอกแล้วก็ไม่มี ไม่แน่ใจว่าในอนาคตเนี่ยเขาจะทำให้ต้น azalea เนี่ยสามารถใช้ bone meal ในการทำให้โตได้หรือเปล่านะครับ มันมีใบไม้เพิ่มมาแล้วไง เอออาจจะมีไม้ใหม่หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับ ถัดมาก็จะเป็น Spore Blossom นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบล็อกตกแต่งเฉยๆเนาะ ยังไม่มีแอนิเมชันแบบดอกไม้หุบหรืออะไรอย่างนี้เนาะ เหมือนใน concept art ที่เขาโชว์ในงาน Minecraft Live นะ เนี่ยก็จะมี Particle Spore หล่นลงมา สวยงามนะเนี่ย ถัดมาอันนี้ก็จะเป็น Root Dirt กับตัว Hanging Root นะครับ ก็เป็นบล็อกตกแต่งเหมือนกันนะ คาดว่าน่าจะมาจากต้นอ่า azalea นะครับ ซึ่งมันอาจจะเจอได้ทั่วไปในถ้ำ Lush Cave เนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ นี่ ถัดมาก็จะเป็นบล็อกมอสแล้วก็ moss carpet นะครับ เราสามารถขยายพันธุ์มอสได้โดยการใช้ bone meal นะครับ บล็อกรอบๆเนี่ยจะเป็นหินหรือว่าอะไรก็ได้นะที่มอสสามารถเติบโตได้ คลิกไปทีนึง นี่ก็จะมีพวกแบบพืชพันธุ์หรือบล็อกอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยแล้วก็จะมีโอกาสที่ต้น azalea เนี่ยจะออกมาด้วยนะครับ ส่วนบล็อกมอสเนี่ยมีประโยชน์อย่างเดียวตอนนี้ก็คือเอาไปเป็นไว้ผิดอันเป็น moss carpet ได้นะครับ ได้มาถึง สาม อัน ถัดมาอันนี้จะเป็น cave vine นะหรือว่าเถาวัลย์ถ้ำนะครับ ความสามารถพิเศษของบล็อกนี้นะมันสามารถออกผลเป็น glow berry ได้นะครับ เอาตรงๆนะ แว็บแรกผมมองเป็น <laughs> เชอร์รี่ทองคำซึ่งเราสามารถปั๊ม glow berry ได้โดยการใช้เนี่ย bone meal ก็จะได้มาแล้วอะแล้วเจ้า glow berry เนี่ยยังให้แสงสว่างได้ด้วยนะครับลำต้นตรงกลางเนี่ยจะให้แสงได้ถึง สิบสี่ เลยนะครับ ส่วนปลายของมันเนี่ยจะให้เพียงแค่ สิบ นะครับ ก็จะสว่างน้อยลงมานิดนึง แล้วก็เจ้า glow berry เนี่ยสามารถกินได้ด้วยนะครับ แต่มันจะให้อาหารเพียงแค่ หนึ่ง เท่านั้นนะครับ ก็พอประทังชีวิตตอนอยู่ในถ้ำได้อยู่เนาะ และสุดท้ายนะครับ เจ้าจิ้งจอกนะสามารถเก็บ glow berry ได้ด้วยนะครับ ชึบ อ่ะ เก็บได้ลูก อ้าว เรียบร้อย <laughs> ถัดมาก็จะเป็นต้น small dripleaf นะครับ ผมไม่รู้จะตั้งชื่อไทยยังไงนะ ก็ขอเรียกว่าเป็นใบหยดเล็กละกันเนาะ เจ้าต้นนี้เนี่ยสามารถวางได้เฉพาะบนเคหรือว่าในน้ำเท่านั้นนะครับ นี่ถ้าวางในน้ำก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ถ้าเราใช้ bone meal เนี่ยมันก็จะกลายเป็นต้นใหญ่แบบนู้นนะ ชึบ นี่ และบางครั้งเนี่ย Wandering Trader ก็จะขาย small dripleaf ด้วยนะครับ ก็ได้มาแค่ สอง อันเนาะต่อหนึ่ง emerald แล้วก็เจ้าต้นนี้เนี่ยยังมีบั๊กด้วยนะครับ บั๊กตัวนี้มีคนเจอนะครับ ให้เดาจะเกิดอะไรขึ้นกับ bedrock ตัวนี้ อะ <laughs> แหมให้ความร่วมมือกันหน่อยสิเพื่อน <laughs>
Bruh.
เออ นี่ <laughs> มันควรเป็นแบบนี้ดิ เออ แต่ขอบอกเลย หยุดเลย หยุดคิดเลยนะ คือเราเชื่อว่ายังไงซะ มันก็ถูกแก้อยู่ดีนะ <laughs> ถัดมาก็จะเป็น Big dripleaf นะ อันนี้ก็คือจะเป็นเวอร์ชันที่ใหญ่กว่าต้นนู้น ความสามารถของมันคือถ้าเราขึ้นไปเหยียบบนบล็อกนะ เราก็จะตกลงมาแบบนี้ ถ้าเราขึ้นไปเหยียบเนี่ยก็จะอยู่ได้ประมาณสองวินะครับ โดยมันจะมี state ของมันอยู่ครับ ถ้าเรากด เอฟ สาม ดู อันนี้เป็น none ถึง unstable partial แล้วก็ full แต่ถ้าเราไม่อยากตกจากบล็อกเนี่ย ให้เรากด shift เอาไว้นะครับ มันก็จะอยู่แบบนี้ อืม สมมติว่าถ้าเราวางไว้บนน้ำเนี้ย เราก็กด shift เดินผ่านได้แบบชิวๆเลยอ๋อก็จะมีผลกับทุก entity เนาะ แม้แต่ไอเทม ก็อาจจะทำเป็น redstone mechanic อะไรสักอย่างก็ได้นะ แบบค่อยๆปล่อยไอเทมลงมาอย่างเงี้ย อืม น่าสนใจ อีกอย่างหนึ่งคือเราสามารถหลบในบล็อกได้ด้วย เดี๋ยวดูแล้วกัน มันจะกลายเป็นแบบนี้ <laughs> หลบในใบบัว คือหน้าตามันเหมือนใบบัวมากเลยนะ ขอเรียกใบบัวแล้วกันเนาะ ใบบัวต้นใหญ่ ถ้าเราอยากทำให้มันสูงขึ้นแบบนี้เนี่ย เราสามารถใช้ bone meal ในการทำให้มันโตขึ้นได้นะครับ ต้องคลิกที่ใบมันเท่านั้นนะครับ ลำต้นยังใช้ไม่ได้เนาะ และความเจ๋งของมันคือเราสามารถเอาไปทำเป็น parkour กระโดดเล่นๆได้นะครับอะชึบชึบ มันจะอยู่ได้ประมาณสองวินะครับ อ่า นี่ อันนี้คือเราหลบมาทัน โคตรเท่ บล็อกใหม่ของถ้ำ Lush Cave เรายังสามารถเอาไปใส่ใน composter ได้นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะมี azalea leaf small dripleaf อะไรพวกนี้เนาะ ห้าสิบ ก็จะเป็นใบ azalea ที่มีดอกไม้ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็จะเป็น spore blossom moss block azalea แล้วก็ big dripleaf ส่วนอันสุดท้าย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็จะได้เยอะสุดนะครับ เป็น flowering azalea บล็อก copper มีการเปลี่ยนชื่อจากชื่อยาวๆ ซึ่งผมก็จำไม่ได้นะ กลายเป็นชื่อที่สั้นลงมากๆนะครับบล็อก copper ปกติจะเป็น block of copper ส่วน stage ที่ สอง ก็จะเป็น exposed copper นะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะแปลเป็นภาษาไทยยังไงดีเนาะ stage สามก็จะเป็น weathered copper นะครับ อันนี้ก็จะเริ่มผุกร่อนละ แล้วก็ stage สุดท้ายก็จะเป็น oxidized copper นะครับ ก็เป็นสนิมเรียบร้อย แล้วก็ copper block เนี่ยสามารถใช้กับ stone cutter ได้แล้วนะครับ นี่สะดวกขึ้นเยอะเลย มี tutorial สำหรับ bundle นะครับสำหรับใครที่ใช้ไม่เป็นนะ มันก็จะขึ้นมาเป็น toad ให้อย่างนี้ อ่ะ มันก็จะบอกว่า right click to add item ก็แบบนี้ นี่ ถ้า skeleton ตกลงไปใน powder snow หรือว่าผงหิมะ มันก็จะกลายเป็น stay นะครับ หรือว่า skeleton น้ำแข็งนั่นเอง ประมาณ สี่สิบห้า วินะ ก็รอวนไปเนาะ ระหว่างที่เรารอนะครับ มันสามารถใช้ piston ในการดันได้แล้วนะ นี่ คือเวอร์ชันก่อนหน้ามันจะบึ๊บหายไปเลย อีกทั้งมันยังสามารถดับไฟได้ด้วยนะครับ สมมุติว่าถ้ามีธนูไฟอย่างเงี้ย อืม เรียบร้อย กลายเป็น stay เรียบร้อย นั่นหมายความว่าถ้าเรามีฟาร์ม skeleton เนี้ย ก็สามารถใช้ piston เนี่ย ดันแบบให้มันติดกับตัว skeleton ได้นะ มันก็จะกลายเป็น stay อะ เดี๋ยว พวกเองอยู่ในน้ำแข็งแล้วตายได้ไงวะ <laughs> What the ตัวดาวเขาได้ปรับเปลี่ยนการ drop ของมันนะครับ จากทองกลายเป็น copper นะครับสำหรับใครที่ทำฟาร์มทองจากตัวดาวเนี่ย ก็อดไปนะครับ กลายเป็น มัน drop copper แทน นี่ ออกมาแค่หนึ่งอันเอง Sculk Sensor มีเกมอีเวนต์ใหม่นะครับ ผมจะขึ้นตารางให้ดูตรงหน้าจอแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ รวมถึงการแก้บั๊กกว่า สิบยี่สิบ อันอะเท่าที่นับได้นะ ยกตัวอย่างเช่นอีเวนต์เปิด shulker box ปิด shulker box อะไรทำนองนี้ครับผม มีแท็กใหม่ได้ถูกเพิ่มเข้ามานะครับ แท็กนี้มีชื่อว่า Fox Food นะครับ ก็จะเป็นอาหารของจิ้งจอกเนาะ ในที่นี้ผมได้ทำการปรับแต่งโดยการเพิ่ม Golden Carrot เข้าไปนะครับ จริงๆผมกะจะให้มันกินเพชรแล้วแหละ แต่ลองไปละใช้ไม่ได้ อร่อย <laughs> และสุดท้ายนะครับก็เป็น particle ใหม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น falling spore blossom นะ ก็จะมาจากตัว spore blossom ที่อยู่ตรงนู้น ส่วนอันนี้ก็น่าจะเป็น particle ทั่วไปตอนที่เราเข้าไปอยู่ในถ้ำ Lush Cave นะครับ ก็ยังเป็น static particle เนาะ และมันไม่หายด้วยนะ ต้องรีเกมเท่านั้นนะครับ ก็มีประมาณนี้เนาะสำหรับของตกแต่งของถ้ำ Lush Cave นะครับ อันนี้แจ้งข่าวนิดนึงนะสำหรับคนที่ติดตาม snapshot ตอนนี้ dev ได้ออกมาทวิตนะครับว่าเขาจะไม่ confirm แล้วนะว่าทุกวันพุธหรืออะไรอย่างนี้เนี่ยจะมี snapshot ออกมาหรือเปล่านะครับ ถ้าวันไหนผมไม่ได้อัพคลิปเนี่ยแสดงว่าอาทิตย์นั้นไม่มี snapshot นะ ก็จะเป็นพวกคลิปมินิเกมอะไรอย่างนี้แหละก็ไปดูกันด้วยนะสำหรับคนที่ไม่มีอะไรดูแหละเออแล้วก็รายละเอียดสำหรับ snapshot ตัวนี้นะก็สามารถกดเข้าไปดูลิงก์ตรง description ได้เลยครับผมโอเค ถ้าชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยครับผม และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบาย